สวัสดีค่ะ วันนี้ผู้กองพิทักษ์รักแผ่นดินก็มาให้เพื่อนๆทำใบงานง่ายๆจาก Canva อีกแล้วนะคะ EP 2 เป็นใบงานเกี่ยวกับ ยูนิคอร์นนะคะ ยูนิคอร์นนะคะ ก็เป็นการทำกิจกรรมเวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำยังไงนะคะ ไปกันเลย ค่ะ ช่วงปิดเทอมนะคะ ก็อยากให้น้องๆ หรือเด็กๆทุกคนมีเวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ โดยเราก็มาเลือกนะคะ ว่าเราจะทำใบงานเกี่ยวกับการระบายสีง่ายๆ โดยมาที่ worksheet เลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วคลิกเข้าไปเลย ค่ะ เมื่อได้แล้วเราก็จะปรับขนาดของตั้งค่าหน้ากระดาษก่อนนะคะ เอาสัก 60% นะคะ เพื่อจะมองได้ครอบคลุมนะคะ แล้วเราก็มาตรงที่ element นะคะ ตรงนี้ค่ะ เพื่อเราจะพิมพ์หารูปภาพที่เราต้องการนะคะ โดยพิมพ์ไปตรงที่แว่นขยายด้านบนเห็นไหมคะ ตรงนี้เลยค่ะ แล้วพิมพ์เลยค่ะ คำว่า unicorn นะคะ นี่ก็จะมีรูปภาพเยอะแยะเลยนะคะ เกี่ยวกับยูนิคอร์นนะคะ ให้เราเลือกแล้วเราก็มาคลิกตรงนี้นะคะ เพื่อจะดูให้ครบทุกแบบนะคะ ก็จะมีแบบที่เขาระบายสีแล้วนะคะ ที่เป็นภาพสำเร็จรูป เป็นรูปสำเร็จรูปนะคะ แต่เราอยากได้ภาพยูนิคอร์นที่ยังไม่ได้ระบายสีนะคะ เพื่อเราจะปริ้นออกมาและระบายสีเองนั่นเองนะคะ ดูซิมีไหมเอ่ย นี่ภาพนี้ก็สวยนะคะ เดี๋ยวลงไปดูอีกซิ มีอีกไหม โอ้ นี่ก็สวยค่ะ เอาอันไหนดี เอานี้แล้วกัน เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างอีกหน่อย เยอะมาก มีแต่ภาพสวยๆทั้งนั้นเลย โอ้ โอ้ เยอะจริงๆค่ะ แต่เราอยากได้เป็นแบบภาพที่เอาไว้ระบายสีนะคะ เรากลับมาที่ตัวแรกที่เราสนใจก็คือตัวนี้ค่ะ คลิกเลย มาแล้ว เมื่อเราได้ภาพแล้วเราก็จะขยายภาพให้ใหญ่ขึ้นนะคะ โดยเรากดที่มุมขวาด้านล่างนะคะ แล้วเราก็ลากให้มันใหญ่ขึ้นเลยค่ะ ขยายให้มันใหญ่ขึ้นตามที่เราต้องการนะคะ มาไหมเอ่ย มาแล้ว เห็นไหมคะ ก็จะได้ภาพยูนิคอร์นตัวใหญ่ตามที่เราต้องการเลยค่ะ ถ้าเราอยากเพิ่มข้อความเราก็มาตรงที่ตัว T ด้านซ้ายมือเลยนะคะ คลิกไปเลยค่ะ แล้วเราก็พิมพ์ลงไปเลยนะคะ ม้าแสนสวย เนี่ยแบบนี้เลยค่ะ แต่ในที่นี้เราไม่ได้ต้องการข้อความนะคะ เราก็ลบออกโดยกดที่ปุ่มถังขยะนี่ค่ะ ข้อความก็จะหายไปแล้วนะคะ เราก็ไปเลือกรูปภาพที่เราต้องการต่อเลยนะคะ ว่าเราจะเอารูปไหน ได้แล้วเราก็คลิกเลยนะคะ แล้วเราก็จัดวางภาพให้สวยงามนะคะ ตามที่เราต้องการเลยค่ะ ค่ะ เมื่อจัดวางเสร็จแล้วเราก็ไปเซฟรูปภาพลงเครื่องกันเลยนะคะ กดปุ่มเซฟด้านบนขวามือนะคะ ตรงคำว่าแชร์นะคะ เราจะดาวน์โหลดลงเครื่องก่อนนะคะ แล้วกดปุ่มดาวน์โหลดนะคะ เลือกเป็น PDF นะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดลงไปเลย ก็จะมาอยู่มุมล่างซ้ายมือนะคะ เราเนี่ยมุมตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็คลิกไปเลยค่ะ มาแล้วนะคะ มาที่เครื่องของเราแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะปริ้นนะคะ กดที่รูปปริ้นบนขวานะคะ แล้วก็สั่งปริ้นเลยค่ะ ก็จะได้แล้วนะคะ นี่ ใบงานแสนสวยของเรา ใบงานม้ายูนิคอร์นแสนสวย แล้วก็ไประบายสีได้เลยนะคะ